สวัสดีฮะ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะฮะกอล์ฟฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นแมป ที่ผมไม่ได้สร้างฮะ นี่นะ เราไม่ต้องอ่านกงอ่านกฎเลยนะ เออผมขอย้ายก่อน นี่นะ มีเนื้อ ไม่รู้ผมไม่รู้มันจะให้เอาแอมเบโลไปทำไมฮะ เนี่ย คือแมปผ่านด่านนะ อันนี้ผมก็เคยเล่นแต่ผมก็จำไม่ได้ อ้าวล่วง เอาล่วงที่เดิม โถ ปะโถโถถัง อีหยา จอด ขอตัดละกัน แม่ง โอ้ยกว่าจะมาถึง โอ้โหอีกแล้วตัดอีกทีนะแม่ง นี่นะกว่าจะกระโดดได้กลางคืนแล้ว อ่ะเรามานอนกันเถอะเซฟนะ เนี่ยโอ้ย ยากครับ อืมอย่างแรกก็ตก จะขึ้นไปไงเนี่ย ชิบหายละ อืมเดี๋ยวผมขอตัดอีกทีนะ โอ้ยกว่าจะขึ้นมาได้ ปะโถต้องโดดน้ำนะ โอ้ยอุ้ยเลยเลย โอ้เกือบเกือบฮะแบบเนี้ย อืมอ้าวกดผิด เอออ่านอ่านว่า เอ้า หัวร้อนมากอะ เนี่ย เดี๋ยวผมขอปรับเป็นกลางคืนนะฮะ เนี่ย อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอายี่สิบไปบอกปาก่อนนะ
ป๋าไม่อยู่เดี๋ยวป๋าก็มาไม่ต้อง
อ๋อแล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงใคร
ไม่ใช่ป๋า นี่ฮะแบบนี้เลย เอ้า ขี้แตกเลย โอ้ย นี่ฮะ แล้วนี่มันกระโดดยังไง ตึกตึกอ๋อ ทางฟรีในทางอะไรอ่ะ
เขาให้สองใบใช่ป่ะ
สองใบ มีใบเดียวเนี่ย
ไหน ทำไมมันเหลือใบเดียว
ไม่รู้เพิ่งเพิ่งมา
นี่ไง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 เอาเอา
แม่นี่จะมาแล้วเหรอ
ยังเลย
อุ้ย
ฝนมันจะตกแล้วพอแล้ว
หายละ
แล้วกี่โมงแล้ว
ขอโทษนะที่บินนะ ไม่ได้จริงๆเอ้ยผมลงมาทางนี้ก็ได้นี่
กี่โมงแล้ว
กรงมันเปิดแล้ว เสียวนะ แต่ดันง่ายฮะแค่กระโดดแค่เนี้ย
ไปเล่นตอนไหน
พรุ่งนี้อ่ะ โอ้โหชิบหาย
ไอพี่ก๊อฟเห็นโทรศัพท์ก่อน
ไม่เห็นจะเอาไปด้วยทำไม
ไม่ได้ไป เออเกมนี้
อืม กระโดด
ไปชาร์จเบส
กระโดดแล้วก็กระโดด ไม่เซฟเลยนะโอ้โหด้านนี้จำได้ จำได้อย่างดี คงขอกลับก่อน เออ เออ ขอโทษนะที่บิน อุ้ยอุ้ยตายตาย What the fucking ชิบหายละ ขอตัดนะ เนี่ยถึงแล้วนะฮะ ผมขี้เกียจเล่นให้ดู นี่ เนี่ยฮะมันจะมี ขออนุญาตไอนะ <coughs> เนี่ย ไม่จำเป็นเลยของในกล่อง แป๊บนะฮะ โอ้โหชิบหายไม่ได้เปิดโหมดผี นะฮะข้างในมัน รอให้มัน กลางคืนฮะ รอผีมันเกิดนะ ก็รอไป แบบนะ ครับตอนตอนที่ผีเกิดนะฮะ นี่ อือหือ ฟอโต้ ไม่ต้อง เนี่ยนะมาแล้วนะ นี่ อืมอืมอืม โอ้ยเจ็บ อุ้ยตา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 ย หมาหมูนี่ว่ะ เมื่อกี้น้อง แป๊บนะกินเนื้อดิบก่อนเนื้อเน่า อะไรมายิง อะไรมายิง เนื้อตีเนื้อติดเนื้อติดเนื้อติด นี่นะ เหลือแต่ skeleton นะ อย่ายิงเยอะสิ หมาหมูนี่ว่า หมาหมูนี่ว่าหมาหมูนี่ว่า โอ้โหอยู่ใกล้ๆนี่นะตามนี้เลย ตามนี้เลย ตามนี้เลย นี่นะ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ สวัสดีฮะ